สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับเซลโยนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกแล้วนะครับ เช้านี้นะครับ เช้านี้เราจะมาพบกับเจ้า รถ ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ เป็น Toyota Camry นะครับ ปี 07 นะครับ ราคาซอฟต์ๆเบาๆ ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 บาทนะครับผม เป็นเจ้า Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ปี 2007 นะครับ 2.0G นะครับ สวยสดใสสีเดิมนะครับ สภาพเดิมเลย สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะครับ สีเงาวับเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 2.0G ตัวท็อปสุดของรุ่นนี้เลยนะครับผม ปี 07 สติกเกอร์เดิมนะครับผม ไฟเดิมนะครับ สีเดิมด้วยนะครับคันนี้เลี่ยมเลย แนะนำลูกค้าท่านใดที่อยากได้ผ่อนประมาณ 6,000 นะครับ รถเก๋งนะครับ ระดับผู้บริหารนะครับ ปี 07 ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ 2.0G นี่ชมได้เลย สีดำนะครับ โทนดำ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับผม ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับ เลี่ยมเลยนะครับ สวยงามมาก แอร์หลัง สำหรับท่านใดที่อยากได้นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เบาะไฟฟ้าคู่นะครับทำเป็นเล่นไปนะครับผมคันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 นะครับ สนใจติดต่อได้เลย นี่ครับ มีที่ไหนครับ ออปชั่นเต็มครับผม ผ่อนเดือนละ 6,000 ติดต่อได้เลยนะครับ ชมได้เลย สวยงามมาก นี่คือด้านในที่หรูหรานะครับ ของ Toyota Camry คันที่ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 บาทเองนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลย ครับผม นี่ครับ รถท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาชมแล้วสนใจทักมาคุยทักมาอะไรได้นะครับ หรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับ กับเซลโยปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สวยงามมาก คันนี้นะครับ เจ้า Toyota Camry ปี 07 นะครับ 2.0G นะครับ สงวนราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับผม สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0620103737 ครับ คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ